ใครมีฉายาว่านางพญางู อันนี้พี่นิว่าพี่นิรู้
ใครอะ
ไมค์ปะ แล้วทำไมมายถึงตัดสินใจว่า ฉันจะอยู่ทีมนี้แหละ
หนูชอบ 4EVE ค่ะ
ตอบไปสิว่าไปดูดวงมาตอบไปสิว่าไปดูดวงมา มันจะไปยากอะไร
จำได้อยู่หนึ่งประโยคค่ะ
โอเคนิดนึง
เป็นประโยคจบพอดี
โอเค
ไม่ใช่
อ่ะตัวร้าย จริตยังไม่ต้องร้องนะคนเกลียด ก็แค่จังหวะม้วนแค่จังหวะม้วนนิ้วอ่ะคนแบบโอเคตัวร้ายแน่นอน แต่มีอีกคนหนึ่งชอบศิลปินอักษรย่อนอหนูมาก
สูงๆหน่อย The Voice The Voice
รักแรกเพราะมากเลยนะคะ
ฮะ แล้วไม่เคยเห็นเขาเขินโอ้ยวงนี้สุดๆว่ะ ก็จะเปิดตัวธรรมดาเพื่อ รายการเนี่ยปากต่อปากค่ะคุณเรามาอยู่ที่โซนเขาเรียกว่าโซนหรูหราค่ะร้านนี้ชื่อว่าเวลามีเดียมอยู่ที่สุขุมวิท 42 อันนี้ตรงข้ามกับเกตเวย์กับไมค์คือเดินเข้ามาปุ๊บฉันได้กลิ่นอย่างแรกเลย กาแฟ เครื่องดื่มหอมๆแต่ว่าก่อนอื่นก่อนเราจะแบบหิวแล้วก็ตะกะนะคะเราไปเจอแขกรับเชิญกันก่อนค่ะมาทางนี้ค่ะ นี่ค่ะแขกรับเชิญของเราอยู่ตรงนี้ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะรายการมันไม่ได้เตรียมแต่เตรียมค่ะเราบอกน้องๆว่าให้น้องๆเลือกวาดรูปกันไปนะลูกเดี๋ยวพี่เข้ามา นี่คือสี่สาวจาก 4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือวันนี้เชิญมา4คนเพราะว่าถ้าเชิญมา7คนร้านแตกเหมือนกันนะ ร้านแตกเหมือนกันแล้วเพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะมากและที่สำคัญก็คือร้านนี้ก็คนเยอะมากเช่นเดียวกันเอางี้ก่อนอื่นเลยให้แต่ละคนแนะนำตัวเลยลูก มงลงคืออะไร
เริ่มจากที่นี้น้องชื่ออะไร
เอาละ
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อสนิ น้องชื่อสนิฮิอาฮิอา โอเคต่อไปลูกน้องชื่ออะไร
มึงเนี่ย
น้องชื่ออะไรน้องชื่อไม้
น้องชื่อไม้ไม่ต้องตามพี่ก็ได้ พี่เกรงใจพี่เกรงใจ
หนูเกรงใจ
ได้ได้น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
น้องชื่อโจ น้องชื่อโจชอบโชอีชอบโชอี
เฮ้ยชอบเอาละน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อแฮนน่าน้องชื่อแฮนน่าไม่ชอบโชน่าแต่ชอบโชฮิโชน่าแต่ชอบโชฮิ
เป็นคนระยอง เป็นคนระยองที่สงสารน้าอายเหมือนกัน
มีใครอยากแบบ
น้องชื่ออายน้องชื่ออายสบายพี่สบายพี่
ชอบจังเลยสบายฮีนะคะคือวันนี้พี่นี้ชวนมาเพราะว่าร้านนี้คือเหมาะกับน้องๆเพราะว่ามีกิจกรรมเยอะมากและเดี๋ยววันนี้พี่นี้มีกิจกรรมให้ทำคือการ paint เค้กเคยทำไหม
ไม่เคย
เฮ้ยหนูเคย
หนูเคยเหรอหนูเคยโอเคหนูเก่งที่สุดหนูไป ได้เลยแบ่งเป็น2ทีม แบ่งเป็น2ทีม paint เค้ก
แบ่งทีมตรงนี้เลยแม่
อะไร
แบ่งทีมตรงนี้
โดยการ
เป่ายิงฉุบ
อูบันนอก
โดยการอะไร
โอน้อยออกลูก โอน้อยออกใครก่อนเอาอ๊ะอายออกก่อนลูกอ๊ะอายออกก่อนโอน้อยออก เรียบร้อยแฮนน่าอยู่กับอ๊ะอายแล้วก็โจรินอยู่กับมายนะคะเรียบร้อย
ชื่อทีมว่า
ชื่อทีมว่า
ไอ
เอาฝั่งนี้ชื่อทีมว่า ขอโทษนะพี่ไม่น่าเริ่มเลย โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนทำกิจกรรมกันลูกไปเดี๋ยวพี่นิดสั่งเครื่องดื่มให้ไป เด็กๆมาลูก นี่คือทีมอาฮิอันนั้นคือฮิ สิ่งที่พี่จะให้ paint ก็คือสื่อถึงแฟนคลับของเรา เราจะวาดรูปอะไรก็ได้เราจะทำตัวอักษรหรือจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่ create กันเองแต่ขอให้สื่อถึงแฟนคลับของ 4EVE ให้เวลา1นาที1นาที ตอนนี้ให้ตัดสินใจก่อนว่าจะเอารูปอะไรแล้วเดี๋ยวพอ1นาทีปุ๊บลงมือเลย
เราต้องผสมสีด้วยไง
พร้อมแล้วจับเวลาค่ะไป
5 4 3 2หมดเวลาครับ
หมดเวลาลูก วาง
นี่คือแฟนคลับของเราเราทำด้วยใจบริสุทธิ์ให้กับพวกเขา For I เนี่ยก็จะแบบมีหลากหลายกลุ่มแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นเราเลือกทำ
เป็น feel ใส่รุ้งค่ะคือใส่สีไปหลายๆสี นั่นแหละ
ชื่อเค้กอะไรชื่อ
น้อง For I ลุง
For I ลุงโอเค ต่อไปทีมนู้นค่ะลูก
คอนเซ็ปต์คือท้องฟ้าค่ะก็พอรู้สึกว่าอย่างที่บอกว่า For I เขาแบบดูเป็นพื้นที่ใหญ่ๆสำหรับพวกเราแล้วก็เวลาเห็นท้องฟ้าเราจะสบายใจ โจเติมทะเลเข้าไปด้วยค่ะ
ใช่ชอบทะเลก็กว้างใหญ่เหมือนกันแล้วก็มีพระอาทิตย์เป็นแสงเขาเป็นแสงสว่าง
โอ้ยเขามีคอนเซ็ปต์ชื่อค่ะชื่อ
Sky Me and Sea ค่ะ
สกายเมียนเรียบร้อยตรงนี้ฝากทีมงานเก็บกินได้เหรอกินไหม
อยากชิม
ชิมไหมคะ
ชิมเอาเลยลูก โอเคให้เก็บ react หน้านะอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยชอบกินขนม เอาเลยลูกเอาเลยลูกเอาเลยลูกอย่างนี้ชิ้นเท่าไหร่คะ เซตละ300คือมาพร้อมสีมาพร้อมอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม มาถึงเวลาคุยกันต่อเดี๋ยวให้น้องๆทานไปด้วยเลยต้องถามอย่างนี้จริงๆหลายๆคนรู้จัก 4EVE กันอยู่แล้วแต่พี่นี้เนี่ยอยากจะรู้ลึกไปกว่านั้นใน7คนใครขี้งอนที่สุดแล้วพูดชื่อออกมานะ1 2 3
พี่แฮนนา โอ้โห
หนูขี้งอนเหรอ
คือไม่เรียกว่าขี้งอนค่ะแต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบพอพี่พูดขึ้นมาแล้วหนูนึกได้
นึกออกแล้ว
คือหนูอ่ะจะเป็นคนที่แบบว่าเราไปถ่าย MV
ใช่
ถ่าย MV
แล้วทีนี้เพื่อนๆก็จะแบบเล่นมือถือกัน
ไม่สนใจ
ใช่ไม่สนใจไม่แบบไม่เมาเลย
ไม่มี conversation
ใช่แล้วหนูไม่ชอบหนูก็จะแบบว่า
หนูชอบเมาใช่ไหม
ใช่ โดยเฉพาะเรื่องชาวบ้านที่ชอบมาก
คราวนี้พอเพื่อนเขาเงียบกันหมดเลยเรารู้สึกแบบยังไง
แล้วเราก็เลยชวนเพื่อนแบบเอ้ยเราจะเล่นเกมกันไหมแบบ werewolf อะไรนู่นนี่นั่นเพื่อนๆก็เออเล่นเล่นเล่นแต่ก็ยังเล่นมือถือมันไม่มีใครเริ่มสักทีจนเราแบบ แล้วก็เดินออกไปเลย
จากห้อง
ใช่ไปห้องแต่งหน้า
ใช่เหตุการณ์ต่อมาเพื่อนๆก็นิ่งแล้วแล้วก็เลยแบบ6คนไปหาแฮนน่ากันเถอะ
ต่อแถวพี่ต่อแถวกันไป
เดินเข้ามาแบบ
เดินเข้าไป เล่นก็ได้
เปิดเกมแล้วเปิดเกมแล้ว
เก็บเค้กไปแล้วคุยกันเต็มๆค่ายเขามีกฎอะไรไหมว่าแบบห้ามมีแฟนไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคย
แต่มี member คนหนึ่งที่
เปิดตัวอย่างเปิดเผย
เปิดตัวแล้วเขาก็อวดแฟนอย่างเป็นทางการตลอดเวลา
ตอนเปิดตัวเราเคยถามเขาไหมว่าเอาเลยไหมแบบกล้าเหรอหรือเลย
ไม่ถาม
เขาเปิดอยู่แล้ว
เขาทำของ
เขาเปิดมาตั้งแต่ในรายการตั้งแต่
คนนั้นคือ
ตาออมค่ะ
คือเขา fierce เลยเขามา fierce เลย
แต่แฟนเขาก็ support ไม่ได้แบบ
น่ารักมาก
ไม่ได้แบบรู้สึกแบบเอ้ย anti ว่าแบบจะมีแฟนไม่ได้นะเขาก็รักด้วย
หมั่นไส้กว่าเดิม
หมั่นไส้หมั่นไส้
เขาชอบ
แฟนคลับหมั่นไส้เหรอ
พวกหนูเนี่ยอะไรอ่ะ
น่ารัก
ก็อันนั้นคือคนแรกจะมีคนที่สองไหมเปิดตัวคนต่อไป
เอาละ
เอาแล้ว
ก็ถ้ามีก็จะเปิด
โอเค
รอวันนั้น
เพราะเขาไม่ได้แบบห้าม
ใช่
แต่อะไรนะ
อักษรย่อตอเต่า
ต่อเต่าคืออะไร
ที่เขามีคนคนหนึ่งปลื้ม
มีคนคนหนึ่งปลื้มอักษรย่อ
แรงมาก แรงมาก
เอา ใครนะ ใครกันหนูชอบใครลูก
ไม่ได้ปลื้มในเชิงแบบ
ชู้สาว
ไม่ใช่แนวนั้นจะเป็น
ไม่ต้องบอกบ่าวสาว น้องไม่เก่งภาษาไทยเดี๋ยวพี่ช่วย ในเรื่องชู้สาวบ่าวสาวแต่งงานแล้วลูก
แบบแค่ปลื้มในเวศิลปินเฉยๆ
ใครคนนั้นคือใคร
พี่เต๋อเต๋อทรินิตี้
อ๋อแล้วเพื่อนไม่แบบ อะไรอย่างเงี้ยหรอ
เราก็จะบอกเพื่อนว่าแบบ
ห้ามเซล
รอบนี้ห้ามแซวนะ
แต่มีอีกคนหนึ่งชอบศิลปินอักษรย่อนอหนู มาก
อ๋อหนูว่าหนูรู้ละ
แบบสุดๆใครอีกแล้วเขาทรงเขาเป็นไงทรง
ที่ใส่แว่นตา สูงหน่อย The White The White
เพลงเพราะๆเพลงเพราะๆ
ใช่เพลงแบบเพลงอันนี้อ่ะ
อะไร
เพลง
อ๋อเอ็นเพลงเอ็น
เพลงแบบ
เพลงเอาพิงนนทนนท์ใครชอบในนี้ใครชอบ
ด้านน่ะสิใครเนาะ
อยากจะอีกโจลินเหรอลูกโจลินทำไมชอบพี่นนท์เพราะว่า
เพราะว่ารักแรกเพราะมากเลยนะคะ
แล้วไม่เคยเห็นเขาเขิน
เพลงใหม่ค่ะ
รักแรกแล้วเคยบอกเขาไหมว่าชอบ
ไม่พี่ไม่เอา ไม่เคยเจอผ่านๆเฉยๆก็สวัสดี
แล้วอีกสองคนมีไหมแบบไอดอลที่เราแบบเอ้ยเราชอบเราปลื้มอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะวงเดียวกันชอบ NCT ค่ะ
อ๋อแล้ว
NCT เหมือนกันค่ะ
แย่งกันป่ะเนี่ยคนเดียวกัน
ไม่หลายคนค่ะ
หลายคนโอเคค่อยยังชั่วสบายใจไม่ทะเลาะกัน ต่อไปใครเคยปฏิเสธค่ายดังที่เกาหลี เพื่อมาอยู่ที่ไทยเนี่ยแหละมาเป็นศิลปินที่ไทย
น่าจะคนเดิมอ่ะ
อ๋อไม่หรอ ไม่เกิดยังไงลูกเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือมันเป็นช่วงเดียวกับตอนแข่งเกิร์ลกรุ๊ปแหละค่ะช่วงในรายการอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนทางค่ายเกาหลีเขาก็มาดูเด็กไทยไว้ด้วย แล้วเขาก็ดูเด็กในรายการเนี่ยแหละไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนพอสุดท้าย final ออกมาแล้วเหมือนทางค่ายจิ้มหนูไปเกาหลีใช่แต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่หนูได้เดบิวต์ 4EVE
พี่นี่ว่ายากเหมือนกันนะในการตัดสินใจแล้วทำไมมายถึงตัดสินใจว่าฉันจะอยู่ทีมนี้แหละ
เพราะว่าหนูชอบ 4EVE ค่ะ
ตอบไปสิว่าไปดูดวงมาตอบไปสิว่าไปดูดวงมา มันจะไปยากอะไร
ไหนเล่า
แต่ว่าสิ่งนั้นคือเกิดขึ้นจริงๆ
หรอหนูไปดูดวงว่าอะไรตอนนั้น
เหมือนหนูฝากพ่อไปดูใช่เพราะว่าพ่อหนูเป็นสายนี้นิดนึงก็เลยฝากเขาไปดู
สายมู
ใช่นิดนึงก็เลย
แล้วเขาบอกพ่อว่า
เขาบอกพ่อว่าถ้าไปเกาหลีก็ไปได้นะแต่ว่าถ้าอยู่ที่ไทยอ่ะจะดังกว่าเราก็เลยอยากรู้อ้าวแล้วดังแค่ไหนสมมติจะ success ขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าจะเป็นวงที่คนทั่วไปก็รู้จักต่อให้ไม่ได้เป็นคนในวงการก็จะรู้จักวงนี้อะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าน่าจะจริงมั้งค่ะ
มันจริงลูกไม่แต่ว่าพี่นี้แค่คิดว่าอย่างนี้การมูเนี่ยก็เรื่องนึงนะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเขาความสามารถด้วยนะทั้งกลุ่มหนูอะคือเพราะว่าพี่นี้ดูตั้งแต่ตอนที่ช่วงหนูประกวดแบบหูกว่าจะแบบมาถึงตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายการตัดสินใจก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นเดียวกันซึ่งพี่นี้บอกว่าการตัดสินใจวันนั้นก็คือถูกต้องมากเพราะวันนี้หนูก็คือ 4EVE ที่ทุกคนรู้จักจริงๆถูกไหมได้เป็น7คนตรงนี้ต่อไปอันนี้พี่นี้งงใครเคยเป็นนางเอกลิเก
ดูจากทรงแล้ว
ให้พี่ดาวให้พี่ดาว
เราแหละ
เพราะว่า
เราดูแบบ เราดูแบบไปได้อะเราดูแบบจะเฮ้ย
ลองให้รันดิ
บัดนั้น
หรือใช่วะไม่รู้เลยนะใช่หรือไหมใครเคยเป็นนางเอกลิเกหรอใช่เป็นนางเอกลิเกเหรอลูก
มันไม่ใช่นางเอกลิเกแบบนางเอกลิเกอะค่ะคือหนูเล่นละครเรื่องวาสนารักของช่อง3แล้วในเรื่องคือต้องเล่นเป็นนางเอกลิเก
เราก็ต้องไปตีไอ้กระบังไอ้แบบ พี่ใช่ป่ะ
ใช่
ที่ลิเกเขา
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ยังจำท่อนแบบที่ร้องได้อยู่ไหมลูกยังคร่าวๆได้ไหม
จำได้อยู่หนึ่งประโยค
โอเค
เป็นประโยคจบพอดี
โอเค
ไม่ใช่นักร้องดารา อยากเป็นนางฟ้า ลิเก
เตรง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  ตัวร้าย หน้าจริตยังไม่ต้องร้องนะ คนเกลียด ก็แค่จังหวะม้วนแค่จังหวะม้วนนิ้วอ่ะคนแบบโอเคตัวร้ายแน่นอน ต่อไปอันนี้พี่ว่าพี่น่าจะรู้ป่าวะใครคือตำนานนางนอนหน้าหม้อไฟ You know as a นางนอน
Yeah, it's นางนอน but หน้าหม้อไฟ
นางหม้อไฟ คือเหมือนใครที่แบบไปกินแบบชาบงชาบูแล้วแบบหลับไปเลย
หลับไปเลย
หลับเลยเหรอ
นี่แหละ มันเกิดอะไรขึ้นลูกวันนั้น
วันนั้นไปถ่ายละครค่ะ แล้วก็เลิก 4 ทุ่มครึ่ง
ก็ทำไมไม่กลับบ้านนอน
เพื่อนๆอยากกินชาบู
อ๋อเราขัดใจไม่ได้
เราก็คือเราก็หิวเหมือนกัน แล้วก็อ่ะก็ไปกิน แต่คืออยู่ๆก็มีแบบไม่รู้สึกตัว มีคลิปออกมาว่าหนูแบบอยู่อย่างนี้ แล้วก็เคี้ยว อยู่อย่างเงี้ยแล้วหนูก็ เอ๊ะ เราทำสิ่งนี้ลงไปเหรอเกิดอะไรขึ้นนะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่รู้สึกตัวว่าหลับ
ใช่คือเหมือนมันแบบ มันหลับตาไปแล้ว
แล้วยังเป็นอีกไหมลูก
ไม่น่าแล้วค่ะ
โอเค ไม่ทำดีกว่าเพราะว่าข้างๆไลฟ์อยู่
รออยู่
ต่อไปใครคือนางพญาหม่าล่า
โอ้อันนี้
กินบ่อยมาก you
Yeah.
ทำไมหนูชอบหม่าล่า
ตอนที่อยู่ที่ลาวจะชอบกินแบบพวกหม่าล่า พวกปิ้งหม่าล่า แล้วพอสักพักมันฮิตเราก็เลยแบบไปทัวร์ หลาย ๆ ที่ว่าที่ไหนมันอร่อย
ลิ้นที่ไหนวะ ไปทัวร์
อยากไปทัวร์ว่าที่ไหนมันอร่อยที่สุด แล้วก็ลองหลายที่คนก็เลยมองว่าเราเป็นแบบเจ้าแม่หม่าล่า
อ๋อเจ้าแม่หม่าล่าแปลว่าหนูก็ต้องรู้ว่าร้านไหนแบบเด็ดสิ
ใช่
บอกย่านได้ไหมบอกย่านไม่ต้องบอกชื่อร้านบอกย่าน
ถ้าที่ไทยมันก็ต้องห้วยขวาง
ห้วยขวาง
Yeah, but มันจะมีอยู่ร้านหนึ่ง
ในย่านนั้นเหรอ
ในย่านนั้น
อ๋อต้องไปลอง
เฮ้ยฮาน่าไปลองมาแล้วหลายรอบค่ะ ไปคนเดียวด้วย
ใช่เขาไป
หนูกินคนเดียว
เมื่อวานนี้ก็ไปกินมา
หนูไปกินคนเดียวเหรอ
คนเดียวเราชินอะ
ต่อไปใครมีฉายาว่านางพญางู อันนี้พี่นิว่าพี่ไม่รู้
ใครอ่ะ
ไม่ ปะ
งูเหรอ
งูคืออะไรวะ
เต้นแล้วชอบแลบลิ้น
อ๋อ
จริงจริง
คือตอนแรกอ่ะ
หนูแลบแบบนี้ปะ
ถ้าแลบลิ้นโอเคอาจจะเป็นหนู
แลบลิ้นยังไงมัน feel ไหนอะ
ไม่รู้เหมือน
มันก็จะแบบ
step มันจะไป
แบบนี้
จริงใช่
แทนทำเหมือน
เฮ้ยทำไมเขาทำดีแล้วดูดีวะแทนทำใหม่ดิ ไม่ทำดิลูก
แต่ถ้าเป็นพี่
อย่างมายเนี่ยเอกลักษณ์คือลิ้นแบบแลบลิ้นเซ็กซี่ โจลินคืออะไรโจลินคืออะไร
นางเอวา
ไหนลองดูสิ
อะไรกันครับเนี่ย
แฮนน่า character ของเราเป็นไงถ้าเราเต้นสไตล์ไหน
หนูเป็นคนแบบหวานๆเป็นคนใสๆแฟนคลับชอบอะไรแบบน่ารักน่ารัก
แล้วอ๊ะอายมี character ตอนเต้นไหม
เป็นคนที่แบบถ่ายรูปแล้วหน้าไม่หลุดอะ
ขึ้นตลอดแบบเหมือนแบบ
แบบ
เขามีมุมของเขา
เขาจะมี performance แบบ performance หน้าสวยอาจจะดูไม่เหนื่อยหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะดูไม่ค่อยเหนื่อย
เฮ้ยแต่พี่นี้ดูอะเหมือนหน้าเขาจะแบบ
แบบสวยจังเลย
แค่ไหนก็รอด
เหมือนสมมติแล้วผมเขาจะ feel แบบว่าอย่างเงี้ย ส่วนหนูว่าก็จะเป็นแบบเฟี้ยวๆยังไม่พอโอ้ยวงนี้สุดๆว่ะ ใครเคยมีเพื่อนเป็นกุมารทอง
อุ้ยหนูว่าอันนี้ไม่มีใครรู้ หนูเอง
เหรอ
คือมันไม่ใช่เป็นเพื่อนแบบหนูเคยไปนอนบ้าน ญาติค่ะเป็นบ้านป้าต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
โบราณแบบโบราณอย่างเงี้ย
ใช่แล้วแบบหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรก็ตื่นมาเล่นกับเขาตอนกลางคืน
เขาเป็นเด็กเหรอ
ใช่เป็นเด็กผู้หญิง
ทรงไหน
สั้น
ทรงยังแบด
กับผีก็ยังจะเล่น
ใช่แต่
ผมสั้นมาแล้วเป็นจุกมีอะไรไหมหรือว่าไม่ได้ไทยมาก
จำไม่ค่อยได้คือจำได้คือเมื่อก่อนเรานอนในมุ้งอะพี่มุ้งแบบกันยุงแล้วเราอยู่ข้างในเขาอยู่ข้างนอกมุ้งอะไรเงี้ยก็เหมือนนั่งคุยกัน แล้วเหมือนแบบตอนเช้า
ตอนนั้นโจลินอายุเท่าไหร่ประมาณ
เด็กมากอนุบาลนะคะ
ได้ถาม คุณย่าไหมหรืออะไรไหมว่าแบบเขาเป็นใคร
ก็เพิ่งมาตอนเช้าอะค่ะคุณแม่เขาก็แบบเนี่ยเมื่อคืนโจมันมาเล่าว่าเจออะไรอย่างนี้แล้วก็เหมือนที่บ้านก็อ๋อลูกป้าเองเลี้ยงไว้อะไรเงี้ยอายุเท่าๆกันแหละอะไรอย่างงี้ใช่ใช่
ต่อไปใครคือสายมูตัวแม่ มูทุกเรื่อง พยักหน้าไหมเรานั่นแหละ ใช่ไหม
นิดนึง
เช่นอะไรหนูเคยมูอะไรแล้วเฮ้ยสำเร็จอย่างที่หนูมูตั้งใจไว้จริงๆ
4EVE เนี่ยค่ะ คือตอนนั้นที่แบบหนูอยู่ที่ลาวใช่ไหมคะมันก็จะมีอยู่วัดหนึ่งที่แบบ ศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วเป็นวัดที่หนูแบบนี้มากๆใช่แล้วก็หนูไปมูเขาว่าแบบเนี่ยถ้าแบบค่ายไทยอ่ะติดต่อมาเนี่ยจะเอาผลไม้9ชนิดไปถวายนะแล้วก็วันเกิดก็มีคนทักมาตอนแรกเราก็คิดว่าคนมา happy birthday นี่แหละแต่ว่าเป็นค่ายไทยนี่แหละเขาก็บอกว่าเนี่ยเข้ารายการนะเดี๋ยวให้มาแข่งที่ไทย
บอกได้ไหมวัดอะไรเผื่อคนไป
จำชื่อไม่ได้แต่ว่าอยู่ที่ลาวเป็นวัดพญานาคค่ะหนูเป็นคนเชื่อเรื่องพญานาคนอกเมืองนิดหนึ่งอยู่เมืองเฟือง
เมืองเฟือง
แมน
ต่อไปอันนี้ไม่ได้คำถามแล้วในเมื่อความสวยเนี่ยมันแทงตาเรามากกว่านี้ ให้น้องๆเนี่ยเลือกอวัยวะ เลือกอวัยวะหนึ่งอย่างของตัวเองที่ตัวเองชอบที่สุดและอธิบายว่าทำไมถึงชอบอ๊ะอายก่อน
ชอบจมูกค่ะ
เพราะว่า
รู้สึกว่าชอบตรงปลายจมูกตัวเอง รู้สึกว่ามันกลมดี
มันกลม
ทรงมนๆหน่อย
ทรงมนๆหน่อยจมูกแฮนน่า
ให้พี่เดาว่าหนูชอบอะไร
ชอบทั้งตัวดูทรง
ตายละ
ถ้าพี่นะพี่ชอบตาแฮนน่า
จริงเหรอ
เออ
หนูชอบจมูก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเป็นทรงที่แบบหมอจะชอบทักบ่อย
ว่า
แบบทำมาหรือเปล่าคือเวลาเราไปกดสิวไปนู่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกล้าจับจมูกเพราะว่ามันแบบมันดูเหมือนทำอะค่ะ
คือมันทรงมัน perfect เกินเลย
ตายละ เวลาแฟนคลับถ่ายรูปมุมข้างเขาก็จะแบบว่าชอบทักเรื่องจมูกบ่อยเราก็เลยชอบ
ชอบจมูกสองคนแล้วโจริญชอบอะไรลูก
หนูชอบไฟแดงตัวเองค่ะหนูจะมีไฟแดง
ใต้ตา
ใช่ตั้งแต่นั้นเขาก็ทักว่าแบบเอ้ยมีไฟแดงเนี่ยแปลว่าชาติที่แล้วคนรักรักมาก
เขาก็เลยเหมือนมาแต้มสีเอาไว้ว่าแบบเฮ้ยรักนะเผื่อว่าชาติหน้าจะได้จำกันได้นู่นนี่ก็ไม่แน่มีคนห่วงมีคนรักไฟแดงไม่ละลูก
ชอบตาค่ะ
เออแต่ตาหนูสวย
จริงหนูชอบยายเขามาก
แป๊บนึงเอ๊เรานะ
เอามาเนี่ยเอามาเนี่ย ทำไมชอบตาที่สุด
หนูว่าเพราะหนูเป็นคนตาโตด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันดูเป็นแบบชอบตาปุ๊บมันจะพ่วงกับสายตามาด้วยกัน
แล้วพี่นี่พี่ชอบอะไร ในตัวเอง
พี่พูดได้หรอ
พูดได้ครับพี่ทำชี้ก็ได้ชี้
ผิวค่ะ ผิวพี่ชอบผิวคืออย่างอื่นอะพี่นิดรับหมดเลยว่าศัลยกรรมแต่ว่าผิวเนี่ยพี่นิดจะดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าเรารู้สึกว่าเหมือนเวลาเราแต่งตัวหรือเราจะใส่เสื้อผ้าเราจะอะไรอย่างเงี้ยเราจะชอบแบบใส่ให้มันได้ทุกโทนเราก็เลยแบบคืออาจจะไม่ต้องแบบขาวหรืออะไรนะแต่แค่เรารู้สึกว่ามันเนียนมันแบบมีความกระจ่างใสมีความออร่าแม้แต่บางคนที่เป็นแบบผิวสองสีอะบางทีเรามองเขาเฮ้ยทำไมเขาดูออร่าจังเนี่ยคือมันคือการดูแลที่ดีถ้าถามพี่นี้นะสิ่งที่พี่นี้ชอบสุดคือเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะใครที่ชอบดูแลผิวนะคะไปฟังซานิค่ะ ถ้าพูดถึงเคล็ดลับการดูแลผิวสวยของซานินะคะแบบสับๆไปเลยค่ะไม่ใช่ผู้ชายนะคะแต่ต้องบอกว่ามันคือเยลลี่ค่ะแต่จะบอกว่าเยลลี่คืออะไรนี่ค่ะพกติดตัวไปทุกที่ค่ะตัวนี้เลยค่ะมันคือเยลลี่คอลลาเจนของ DSC จากญี่ปุ่นค่ะเรียกว่า Bestural X DHC Collagen Gummy ค่ะงงอะสิใช่ไหมเพราะว่าหลายคนอ่ะเขาคิดว่าแบบเอ้ยคอลลาเจนส่วนใหญ่ก็ต้องเอาไปชงน้ำก่อนทานแล้วบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันกินยากแต่อันเนี้ยค่ะคือเป็นแบบสับแบบใหม่เป็นคอลลาเจนแบบนี้ดีตรงที่ว่าทานง่ายอร่อยด้วยแล้วก็ไม่ต้องมานั่งชงกันตลอดให้เสียเวลานะคะบางทีเนี่ยเวลาชงนะเราก็ต้องรีบๆกินบ้างใช่ป่ะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่มันคาวหนูกินยากกินลำบากจังเลยหรือบางคนบอกว่าพี่ไปชงน้ำแล้วก็ปวดฉี่บ่อยอีกบางคนบอกพี่คะแล้วถ้าเป็นเม็ดก็กลืนยากกลัวติดคอบางคนก็กินยาเม็ดไม่ได้อีกถูกไหมแถมยังต้องไปกินคู่กับวิตามินซีอะไรเยอะแยะไปหมดพกทีคิดว่าตู้อาหารเสริมอะเคลื่อนที่มาแต่นี่เลยค่ะนี่แค่นี้ คุณผู้ชม แค่นี้เม็ดเดียวครบจบ มีทั้งคอลลาเจน วิตามินซี วิตามิน B12 ไบโอติน 100%ง่ายๆเลยค่ะ แค่วันละ 2 เม็ดก็พอ เพราะว่าใน 1 เม็ดเนี่ยนะคะ จะมีคอลลาเจนทั้งหมด 500 มิลลิกรัม รวม 2 เม็ดก็เป็น 1,000 มิลลิกรัม ถามว่าฉันบวกเลขให้ทำไมนะคะ บวกให้เพราะว่านี่คือเท่ากับปริมาณที่เหมาะกับร่างกายของเราค่ะ นอกจากคอลลาเจนเขาจะมีวิตามินซีไบโอตินบำรุงผิวและบำรุงเส้นผมแล้วนะคะ เขายังมีวิตามิน B12 จะหาที่ไหนได้อีกอาหารเสริมที่อร่อยยิ่งกิน ยิ่งสวยขนาดนี้ แต่ว่าผลลัพธ์ที่เห็นเนี่ยชัดๆเลยคือ 1 อร่อยมากจ้ะผลลัพธ์ต่อมาก็คือผิวค่ะ ผิวลื่นแล้วก็ใสขึ้นมากนี่ ขออนุญาตนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะแต่งตัวสุภาพก็แล้วแต่ สมแล้วนะคะ ที่เขาส่งตรงมาจากญี่ปุ่นไม่ต้องบินไปตามให้เสียเวลา แล้วเขามาเสิร์ฟถึงไทยแล้วจ้า
แม่ครั้งที่แล้วนะเห็นแม่แย่งแขกรับเชิญกินอย่างบ้าคลั่งนะเราอะ
ไม่ได้แย่งของเขากินแพรรี่ใช่ไหมคือต้องบอกว่างี้มันดีจริง ๆ เธอ เอางี้เธอเอาไปลองกิน ฉันมีหลายถุงมาก ฉันพกมาตลอด ฉันพกมาตลอดให้เลย เพราะมันดีจริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญนะเขามีงานวิจัยของญี่ปุ่นไงที่บอกว่าริ้วรอยดีขึ้น ผิวก็ดูดีขึ้น แล้วยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าคอลลาเจนในผิวของเราเนี่ยมันยิ่งลดลง ถ้าอยากผิวเด็ก ผิวละเอียดขึ้นแบบแต่งหน้าติดทน แล้วก็แนะนำเลยนะที่สำคัญคืออร่อยมากและกินง่ายมากนะคะไหนไหนเอากลับมาก่อนได้ไหม เดี๋ยวให้ฉันพูดโปรก่อน นี่ค่ะคุณขาจะบอกว่าคอลลาเจน gummy DSC นะคะเขามีโปรเด็ด ๆ มาปากต่อปากด้วย ปกติ 1 ซองราคา 298 บาทค่ะ แต่ว่าใครที่สั่งซื้อเข้ามานะคะ รับไปเลยซื้อ 4 ซองค่ะ นี่ค่ะ 2 3 และ 4 แบบนี้ค่ะคุณขา4 ซองในราคา 999 บาทค่ะ ที่สำคัญส่งฟรี คุ้มเวอร์แบบนี้นะคะ add ไลน์มาที่ @WMTV หรือว่า QR code ที่ขึ้นตรงหน้าจอได้เลยค่ะ จะเอาไหม
เอาสิรออะไรอ่ะ
อ่ะลองกินก่อน แล้วเธอก็ไปบอกต่อนะ
ขออีกได้ปะ
ไม่ได้ละ ไปคุยกับน้องดีกว่าค่ะ คุยกับนี่รำคาญรำคาญค่ะ กลับมาคุยกับน้องๆต่อ พี่ไปขายของมาแล้ว
โอเคค่ะ
กลับมาคุยกับน้องๆต่อ พูดถึงเพลงใหม่หน่อย คือถ้าพูดถึงคำนี้มันจะเป็นยุคของพี่นิเฮ้ยพี่ไม่อยากพูดเลยว่ะพูดไปก็ไลฟ์บอยใช่ป่ะ แล้วหนูก็เอามาใช้เป็นชื่อเพลง
ใช่
ตัวเพลงพูดถึงเรื่องอะไร
คือถ้าตามเนื้อเพลงเนี่ยมันก็เหมือนแบบเราแบบคบกุ๊กกิ๊กกับคนคนนึงอะไรเงี้ยแต่คนเนี้ยก็คือเหมือนแบบเอ้ยตอนแรกนัดกันแหละ แล้วก็ไม่มาเดี๋ยวก็มาสายเดี๋ยวก็อะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบโอ๊ยไม่คุยกับเธอแล้วพูดไปก็ life boy คนแบบนี้อะไรเงี้ย
แล้วก็มีท่าเต้น
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เต้นไหมคะพี่นิ
ลองดูไหม
ไปอ่ะเลยอ่ะเลย
เจออย่างนี้ก็บ่อยๆตักก็เอาใจให้ฉันต้องคอย
ขวาซ้ายขวาซ้ายเอ๊ะเอ๊ะ
ได้แลบลิ้นป่ะพี่
ฮะแลบไม่ทันเลย อยากจะ ที่สำคัญที่สุดก็คืออยากให้ทุกคนอะติดตามผลงานเพราะเอาจริงๆนี่คือแค่4คนเนี่ยสนุกขนาดนี้นะ อยากให้เขามา7คนเดี๋ยวเพลงหน้ามาอีกนะคะโอเคไหมคะนะแต่ว่าน้องๆฝากผลงานหน่อยลูกเพลงไปดูได้ที่ไหนเพลงใหม่ออกมาแล้วเนาะ
ค่ะฝากเพลงพูดไปก็ไลฟ์บอยด้วยนะคะทุกคนก็พวกเราทั้ง7คนก็ตั้งใจกันทำงานทำเพลงนี้กันมากๆนะคะฝากทุกคนเข้าไปดู MV ได้ที่ YouTube 4eve นะคะแล้วก็ฟังเพลงได้ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
เอาวันนี้ลาไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณร้านด้วยร้านเวลามีเดียมส์นะคะสุขุมวิท 42 นะคะมากันได้เนาะกิจกรรมเยอะมากแล้วก็มีคาเฟ่น่ารักน่ารักด้วยนะจ๊ะมากันเยอะๆนะจ๊ะและขอบคุณน้องๆนะคะทำกิจกรรมได้เลยลูกทำกิจกรรมได้เลยขอบคุณค่ะน่ารักมาก ตอนนี้อยู่ตัวคนเดียวแล้วนะคะนี่ ขอบคุณลูกค้าของเราด้วยนะคะวันนี้นะคะ Bestural X DSC Collagen Gummy นะคะวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะเพราะว่าพูดไปกับ Life Boy สวัสดีค่ะ เขาบอกว่าตรงเนี้ยต้องมาขึ้นคือ CMC Sometime เอาเลือก
อันนู้นตรงก่อน
โอเค
บอกว่าคำทำนายนี้ไม่ดีไม่ร้ายแต่น่าสนใจ ถ้าสมมติแบบเจอเรื่องหนักหน่วงในชีวิต อย่างเช่นแบบเจอกองไฟอะไรแบบนี้เธอก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งกับมันนะก็ห่างไว้ก็ดีอย่างเช่นเจอคนไม่ดีอ่ะก็พยายามตีตัวออกมา
เลี่ยงก็ให้เลี่ยง
ให้เลี่ยง
ให้เลี่ยง จริงจังนะตรงนี้คนตัวนี้จริงจังมากโอเค
ใครอยากฟังข่าวดีบ้างยกมือขึ้น เย้ยกยัง
ยกแล้ว
ยกสิยก
ยกอยู่
บอกว่าอนาคตเนี่ยก็ไม่ได้ราบรื่นเหมือนผืนหญ้านะแต่ว่าเราเจอผืนหญ้าไปทำไมสนามรถแข่งวิบากสนุกกว่าตั้งเยอะ
รวดเลยรวดเลย
ในชีวิตก็เลยจะเจอความท้าทายใหม่ๆแต่ว่าคุณก็สามารถจัดการมันได้อย่างเซียนเหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่เป็นเวอร์ชั่นคลองถม
เข้าใจแล้วใช้ชีวิตแบบธรรมดานี่แหละ ไม่ต้องไปหาอะไรเยอะ
เราไม่รู้อนาคตหรอกแต่ที่เรารู้แน่ๆคือชีวิตมันยังโลดโพนโลดโพน
โลดโพน
ชีวิตก็เหมือนกับหนังแฟนตาซีนั่นแหละคุณอาจจะเจอเนื้อย่างที่ถูกปากไม่ก็เนื้อคู่ที่ถูกใจ
เนื้อคู่ที่ถูกใจ